เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคันนะ ก็คือจะเป็น จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกัน ประหยัดเหมือนกันนะครับ เป็นคันนี้เลยที่เพิ่งเข้ามาสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ อีกหนึ่งคันจาก Benz MOTOR MALL ครับ คันนี้เนี่ยมีดีอย่างไงเดี๋ยวให้พี่ปอน
จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี AMG Dynamic
Yeah
กระจังหน้าก็ดีไซน์ก็จะอีกแบบหนึ่งเป็น Diamond Grille นะครับ ชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคัน แต่ตัวนี้ไฟหน้าเนี่ยเป็น
โอ้
Multi Beam
อ่า
แอล อี ดีนะครับ
ไฟหน้าตัวท็อป Multi Beam แอล
ใช
อีดี
่
นะคุณผู้ชม ไฟ Daytime Running Light ก็ตามนี้เลย รวมถึงการเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างครบ
ใช่ครับ
คันนี้ส่องสว่างไกลประมาณเท่าไหร่ครับพี่ปอน
หกร้อยห้าสิบ เมตรครับ
โอ้โห ครึ่งกิโลอ่ะคุณผู้ชม
สว่างตาแตก
เกินครึ่งกิโลอีก
ใช่ครับ
ส่องไกลมาก
ว้าวมากครับ
นะครับผม อ่ะ กล้องรอบคันมีมาให้ Distronic มีมาให้แน่นอน Diamond Grille กระจังหน้าหน้าตาแบบนี้เลย
ขนาดตัวล้อเท่าไหร่คะ
ขนาดอะไรนะฮะ
เดี๋ยวขอดูล้อหน่อยค่ะ ขอดูล้อ
อ๋อล้อล้อ
ใช่
อ๋อ
ได้
คุณถามว่าขอดูล้อหน่อยค่ะ
อ๋อ
โอเค ล้อแน่นอน ผมพูดก่อนเนาะว่าเป็นตัวนี้เป็นล้อลวดลาย เอ เอ็ม จี แบบลายห้าก้านคู่นะครับ แล้วก็ได้เบรกใหญ่ มีรูระบายความร้อนตรงนี้ทำให้เบรกดียิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยเป็นล้อ
ล้อขอบสิบเก้าครับ
ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับผม แบบนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็
คุณสายฟ้าบอกว่า เอฟ ซี คุณตังค่ะ
อ๋อ
นี่
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยครับ นี่นี่ยาง
จากสิงห์บุรี
ปียี่ห้า
อยากไลฟ์ทุกวันเลยพูดอย่างนี้
ไมกริป
<laughs> แล้วก็คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเข้ามาเนี่ยเรามีการเปลี่ยนยางให้ใหม่
ยาง ใช่
อ่า คันนี้คุณผู้ชมได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลยนะ
ขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย เปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วย
ไอ้ รอดูตัวรถก่อนและให้คุณผู้ชมระหว่าง
โอ้เดี๋ยว รอดูตัวรถอ่า
รอก่อนนะคะรอก่อน
ระหว่างพลางๆตอนนี้คุณผู้ชมลองเดาเล่นๆดูก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยคิดว่าจะราคาเท่าไหร่
สามล้าน อ๋อใช่
โอ้โห
สามล้านห้าครับ ไม่ใช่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 
ถ้าซื้อผมก็ขาย <laughs> ถ้าซื้อผมก็ขาย
คุณวรวัฒน์ถามว่ารถเดิมทั้งคันใช่ไหมคะ
รถเดิมทั้งคันครับผม
ไม่ไม่มีชนอะไรใช่ไหม
ของร้านเราเนี่ยก็คือทุกคันนะเราจะมีการันตีที่ร้านให้นะว่าไม่พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักหรือว่าการันตีในเรื่องของไมล์แท้แน่นอน
ไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประวัติครบถ้วนค่ะมีเอกสารให้ดูด้วย
ใช่ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมเข้ามาดูตัวรถที่เบนซ์มอเตอร์มอลล์เกษตรนวมินทร์ตมเจ็ดสิบเจ็ดข้างโรงแรมสกายโดมตรงนี้เนี่ย
ข้างๆกันเลย
<laughs> เราจะมีประวัติตัวรถเนี่ยให้คุณผู้ชมดูครบเลยนะ ไม่ได้มีปิดบังคุณผู้ชมเลย เพราะว่าเข้าใจกลุ่มลูกค้านะว่ารถมือสองแน่นอนเราขายด้วยความเชื่อใจกันนั่นเองนะครับ
ไปดูข้างหลังหน่อยนะคะขอดูบั้นท้ายหน่อย
อืม โอเค มาลองดูที่ด้านหลังของเขากันนะครับ กับรถ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี คันนี้นะ ว่าสวยงามขนาดไหน คันนี้เนี่ยเป็นโฉม ดับเบิลยู สองห้าสาม นะ แล้วก็ตัวเนี้ยรหัส สองสองศูนย์ ดี แปลว่าอะไร แปลว่าตัวเนี้ย facelift เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่นะคุณผู้ชม นี่แบบนี้เลย จี แอล ซี เครื่องดีเซล ประหยัดน้ำมันมากๆนะคุณผู้ชม ทางไกลแน่นอน สิบเก้า ยี่สิบ สบาย มีให้เห็นเป็นล่ำไป ใช้งานในเมืองล่ะ รถติดติดสิบสี่เป็นต้น คันนี้ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับคุณผู้ชมเหมาะมากนะสำหรับเป็นรถไซส์ครอบครัวเนาะใช้งานอ่า
ได้ ใช่
daily use ปกติทั่วไปวันไหนเดือนไหนเราว่างเราพาครอบครัวเราไปเที่ยวคันนี้ก็ทำออกมาให้เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมเพราะว่าคันนี้คือรถ เอส ยู วี เนาะโอเคลองมาดูที่ตรงนี้
โหนี่
เฮ้ย
ยังไม่ได้แกะ
อันนี้คือ
ยังไม่ได้แกะ
อันนี้คือเนียนกริบมากเลยนะ
เหมือน
เพราะว่าสติกเกอร์ตรงเนี้ยยังไม่เคยแกะเลยและที่สำคัญนะเฮ้ยพี่ปอนลองดูดิมันเหมือนมันไม่มีรอยแบบรอยถลอกอะไรเลยนะวะเหมือนไม่เคยใช้เลยว่ะ
ออกจากโรงงานเลย เหมือนไม่เคยเปิดใช้
ไม่มี
เออใช่ไหม
ข้างหลัง
แล้วตัวเนี้ย
ไม่เคยเปิดอะไรเลยข้างหลัง
ดูดิ
ยังเนียนอยู่ด้วยเนี่ยยังเนียนปกติมันจะมีขาดมีอะไรนะ
คือเหมือน คือเหมือนไม่เคยใช้อ่ะผมเคยผมขายรถมาส่วนใหญ่ที่แปะตรงเนี้ยบางทีเรา
มันจะเริ่มเสื่อมสภาพนะยุ่ย
ใช่เราจะเห็นร่องรอยถลอกนะแต่ตัวเนี้ยเฮ้ยเนียนกริบ
ถลอกหน่อยๆเนียนมาก
เหมือนไม่เคยใช้เลยอ่ะ
ก็คือไม่จอดหรือเปล่า
ไม่แน่นะ <laughs> เอ้ยใหม่มากใหม่มากจริงๆคุณผู้ชม
อุปกรณ์ทุกอย่างครบ
เปิดมาปุ๊บมาครบทุกอย่างนะตะกร้า Mercedes มีให้ป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินมีมาให้นะครับคู่มือตะข่ายต่างๆตัวนี้ก็มีมาให้นะครับการเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างขวางอยู่แล้วแหละและคันนี้ก็สามารถพับเบาะไปได้อีกนะเพื่อเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นรวมถึงม่านหลังตัวนี้ก็มีมาให้เพื่อ
ตะข่าย
เดินทางไกลนี่คือสบายเลย
แบ่งห้องสัมภาระ กับห้องโดยสารได้อย่างชัดเจนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เฮ้ยคันนี้ใหม่มาก
ใหม่มากครับ
สุดยอดอ่ะโอ้โหและเนียนแบบเนียนกริบเลยแบบนี้ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะ kick sensor ต่างๆมีมาให้นะคุณผู้ชมปรับระดับ
ดีไหมดีไหม
ได้นะอ่ะ
อืม
โอ้
เป็นไง
นิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ
นิดเดียวไม่เจ็บคุณผู้ชม
คุณแม่บ้านขับรถไปซื้อของนี่สบายเลยนะคะช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้าน
สบาย
ใช่เลยครับ
คุณผู้หญิงหลายคนอาจจะกังวลเนาะเพราะว่าเฮ้ย จี แอล ซี มันเหมือนเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ขนาดกลางค่อนไปใหญ่แล้วจะขับยากหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ยาก
อืม
ไม่อยากครับ
คุณผู้ชมเพราะว่ารถมันองศาการเลี้ยวเขาคิดมาแล้วค่อนข้างแคบนะคุณผู้ชมกับรถประมาณสองเลนปุ๊บตัว U แบบเนี้ยโอ้สบาย
ใช่
นะครับโอเคเดี๋ยวลองไปดูด้านในกันนะครับให้พี่ปอนขึ้นฝั่งคนขับแล้วผมจะไปฝั่งคนนั่งเอง
โอเคมาครับ
ภายในก็สวยมากเลยนะคะพี่บอล
สวยมากเลยครับภายในนี่ก็จะเป็นแนว
เป็นเบาะหนังแท้ใช่ไหมคะเป็นเบาะหนัง
ใช่ครับ
โอ้
เป็นเบาะหนังอาร์ติโก้
อาติโก้
เบาะคนขับมี memory ไหมคะ
สีดำ
ฟ้าบ
เบาะคนขับมี memory ไฟฟ้า
มี memory ให้ทั้งสามจุดคู่หน้าเลยครับปรับไฟฟ้าและ memory สามจุดคู่หน้าเลย
อืม ก็ memory ให้สามจุดแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษเลยถ้าเกิดว่า
อ่า
เรามองที่ตัวตัวการปรับไฟฟ้าเบาะไฟฟ้านะเราจะเห็นด้วยหางตาของเราอยู่แล้วว่าตัวนี้ให้
นี่ ยังอยู่
Burmester มาด้วยนะคุณผู้ชมเสียงกระหึ่มเร้าใจแน่นอน
หายากแล้วนะ
หายากนะคุณผู้ชมที่มี Burmester ในเครื่องดีเซลให้แบบนี้นะแล้วก็นี่ทีมลายไม้ตัวนี้ให้เป็นแบบ Open Pore เนาะสีดำแบบนี้เลยซึ่งแต่ละคันลายไม่เหมือนกันนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันเหมือนเป็นงานแบบ handmade แล้วก็เป็นไม้จริงๆเนาะ ลวดลายของลายไม้ Open Pore ตัวนี้แต่ละคันก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะ นี่คือกิมมิคเล็กๆ
อ่า
น้อยๆ ของทาง
ใช่
Mercedes นะครับผม
ใช่เลยครับ
ช่วงล่างเป็นแบบไหนครับ
เป็นเป็น coil spring แล้วก็เซตด้วยแบบเป็น
คอยสปริง
เอ เอ็ม จี Suspension นะครับผม เพราะว่าคันนี้คือ
ใช่ครับ
เอ เอ็ม จี นะ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แล้วก็เซตต่างๆก็เป็น เอ เอ็ม จี พวงมาลัยก็เป็น เอ เอ็ม จี เช่นกันครับ
อ่าเบาฮะเบาฮะแต่ยังเบาอ่ะ
อืม อ่า ประมาณนี้เลยพี่ปอน present พวงมาลัยดีกว่า
พวงมาลัยนะเป็น เอ เอ็ม จี นะครับ เป็นดีไซน์แบบนี้เลย เป็น D shape อยู่ด้านล่างด้วย ตรงนี้ก็คือพวงมาลัยเป็น multifunction มีเพิ่มลดเสียง แล้วก็รับวางสายเกี่ยวกับการเชื่อมต่อบลูทูธ <coughs> สวัสดีครับ แล้วก็มีนี่ที่เป็น Cruise Control ตามความเร็วคันหน้าได้นะครับ
อืม เนี่ย
Adaptive Cruise Control
เห็นชัดเลยว่าคันนี้ให้ Adaptive Cruise Control มาชัดเจนนะครับคุณผู้ชมนี่เลย
นี่ครับ มีระยะห่างตามคันหน้าก็คือห่างมากห่างน้อยดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม
อ่า เดี๋ยวนี้มันปรับง่ายเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ
ง่ายดันขึ้นดันลงแค่นี้เอง
ก็จะเป็นก้านแยกออกมาตรงนี้
โอ้นั้นนี่มองไม่เห็นอันนี้อันนี้ใช้งานง่ายกว่าเยอะ
อันนั้นอ่ะใช้ยากแต่ตอนนี้คือปรับใหม่มาเนาะ ใช้คือค่อนข้างง่ายแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองสตาร์ทให้คุณผู้ชมเห็นเลขไมล์กันดีกว่าว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่
อ่ะ
อ่า
เล็กใหม่กาด
อืม ซูมชัดๆได้เลยครับ
เอออยากให้มันชัดอยู่นะฮะ
สี่หมื่น ห้าพัน
ก็
กิโล
อืม สี่หมื่นห้าพันกิโล
ไม่ติดฮะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเลย
ไม่ติดฮะ
ไม่เยอะเลยนะคุณผู้ชม
ติดสิฮะ ติดเถอะครับ
เสียงเข้าเสียง
โอเคประมาณนี้
อืม คันนี้ก็
อ่ะ
สี่หมื่นห้าพัน กิโลนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเนี้ยหน้าจอเรือนไมล์เช่นกันนะครับ การปรับหน้าจอเรือนไมล์เราสามารถปรับได้ที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของเราในขวามือนั่นเองนะครับ
นี่ ฟึบ
ปรับทีม ปรับตั้งค่าต่างๆ หรือว่าจะเป็นการเช็คการเข้าศูนย์บริการต่างๆก็ดูได้ที่ตรงนี้เลย
นี่ รูปแบบเอาเป็น สปอร์ตแล้วกันเท่ๆผมชอบหน้านี้ผมชอบธีมนี้
อืม
สวย
คลาสสิกหน่อยก็มา progressive ได้นะ
นี่เลย
คือแล้วแต่คนชอบเลยว่าจะชอบสไตล์ไหนกันนะครับผม
แดงๆสีฟ้าๆสบายตา
อืม เดี๋ยวฟ้าก็จะเป็นคลาสสิกนะครับ
สปอร์ต
แต่ก่อนส่งมอบทุกคันเราก็จะตั้งค่าเซตให้
คลาสสิก
คลาสสิกให้นะคุณผู้ชมก็เป็นค่าแบบ base กลางๆเนาะที่เราจะใช้งานกันป่กติทั่วไปก็ทำรถให้พร้อมส่งมอบใช้งานเลยจริงๆนะครับโอเคบริการการเดินทางต่างๆก็มีให้เช็คกันได้นะครับที่หน้าจอเรือนไมล์แบบนี้เลยน้ำยา
ใช ครับ อืม
AdBlue นะครับก็เช็คได้ที่ตรงนี้เลยคันนี้ก็
นี่เต็มเต็ม
เต็มเต็ม <laughs> เอาจริงๆนะคันเนี้ย
เต็มเต็ม
ไม่ได้พร้อมขายนะแต่พร้อมส่งมอบเลยดีกว่า
ใช่ครับ
เออคันนี้คือแบบ
อืม
โอ้โห คือมันพร้อมส่งมอบเลยแหละเพราะว่าสภาพมันต่างๆทั้งภายนอกภายในคือมันมาแบบเนียบกริบเลยนะคุณผู้ชม
อืม service บีปีหน้าได้เลยครับสามร้อยวัน
อืม
ยาวๆไป
ใช้ยาวๆก็คือออกจากศูนย์เราไปคุณผู้ชมไม่ต้องเผื่อเงินไว้ทำอะไรเติมน้ำมันอย่างเดียวขับได้ยาวๆ
ใช่เลยครับ
ทักทาย หกสิบคนดูใน
อืม
YouTube ด้วยนะคะ
ขออภัยครับ
สวัสดีทั้งหกสิบล้านคนครับ
คุณสุพจน์บอกว่ารถสวยมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
มี เอ ฟ ซีจากอินโดนีเซียด้วยนะคะ
ฮัลโหล
ทักทายเข้ามานะคะ
สวัสดีครับ
คุณซูเปอร์ถามว่า ซี สองสองศูนย์ ดี ก่อนหน้านี้มีตัว เอ เอ็ม จี ไหมครับที่ร้าน เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
แต่ถ้าสนใจ
ตอนนี้จะ
มีเอ็ม จี
ติดต่อมาได้
มีแต่ตัว
Line แต่
อวกาศ
ไม่เนี่ย
แล้วก็ตัว
ตอนเนี้ย
เอเอ็ม จี Line
ใช่
ถ้า C Class ของเราอ่ะเราจะมีมีคันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็น เอ็ม จี Line นะส่วนใครเนี่ยที่อาจดูเป็นแบบตัวอวกาศก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมทักเข้ามาก่อนดีกว่าทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยส่งข้อมูลรถให้นะคุณผู้ชมจะได้เห็นเลยว่ารถ
ใช่ ใช่ อ่า
ใช่ค่ะใครหารถรุ่นไหนอยู่ทักสอบถามเข้าไปในไลน์ก่อนได้นะคะ
เข้ามาใหม่ๆของเราเนี่ย อืม
ใช่ครับ
หรือใครที่รอรถอยู่ก็แจ้งข้อมูลไว้ได้เลย เดี๋ยวมีน้องแอดมินเขารับข้อมูลอยู่นะคะ
ใช่โอเคแล้วก็มาดูกันที่คอนโซลตรงกลางของเรากันดีกว่าโทรศัพท์แน่นอนคันนี้เชื่อมต่อได้ระบบนำทาง Navigator ก็ปุ๊บกดเข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมแล้วตัวเนี้ยจอก็รองรับการทัชสกรีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญตัวเนี้ยแม้ว่าอาจจะไม่ได้จอใหญ่เหมือนคัน C-Class เนาะแต่คันนี้สัมผัสเขาดีไม่แพ้กันเลยนะคุณผู้ชม
ลื่นนะสัมผัสลื่นเร็วด้วย
ลื่น ลื่นเลยลื่นสบายเลยคุณผู้ชมและการเชื่อมต่อ
อืม
Apple CarPlay Android Auto แน่นอนว่าคันนี้ก็รองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ประมาณนี้สำหรับ Navigator วิทยุแน่นอนปรับคลื่นปรับรายตั้งค่าคลื่นที่เราฟังประจำ
ใช่
ได้เลยนะครับสื่อบันเทิงก็เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงจาก Spotify YouTube สบายสบาย Comfort ตัวนี้อ่าเปิดเข้าไปก็จะเป็นในเรื่องของไฟ Ambient Light คันนี้ก็ให้มาไม่น้อยเลยเช่นกันนะครับกับไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หกสิบสี่สีนะครับกดเข้าไปดูกันดีกว่าปั๊บแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เป็นสีม่วงเอ้ยสีฟ้าอยู่เราก็สามารถปรับได้แบบนี้เลยหรือใครชอบเซตธีมที่เป็นไฟแบบที่ Mercedes เขาคิดค้นมาให้แล้วก็มาที่ตัวนี้ได้ Red Moon นะครับไฟ Red อ่าได้ความดุดันมากยิ่งขึ้น Sun Yellow Jungle Green อ่าเผื่อใครไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาอันนี้ก็โอ้โห
อืมให้มันเข้า
เข้ากับธีมได้ Ocean Blue โอ้โหสบายสบายก็ปกติทั่วไปที่เราเห็นความสวยงามของเขาเป็นหลักๆอยู่แล้ว
feel นะ อ่า แสดงว่า Red Moon นี่ร้อนแรงเลยใช่ไหมครับ
ร้อนแดงดั่งใจฉันเลย
อันใด
ไฟ Red นี่แหละร้อนแรงกว่า
<laughs> อันนี้เป็นกันไฟ Red Red Moon ปรับได้ค่อนข้างเยอะคุณผู้ชม
เยอะครับมีหลากหลายมาก
ใครหาอยู่อ่ะเข้ามาเล่นได้นะเข้ามาดูตัวจริงได้มาลองสัมผัสตัวจริงนะครับที่เบนซ์ MOTOR MALL เราไม่ห่วงรถเลยนะเอาจริงๆเราแบบให้คุณผู้ชม <coughs> ลองสตาร์ทได้เปิดห้องเครื่องเปิดฝากระโปรงอ่ะเช็คได้หมดเลยเพราะว่าของเราเราพูดตามตรงตรงนี้เลยนะว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจกับรถเรามากนะครับว่าถ้ามาอยู่ที่ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราการันตีกับรถที่เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยคือสภาพเนียบกริบ
ใช่ครับ อืม ใช่ กริบกริบ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
นะ นี่มีกราฟแรงม้าแรงบิดด้วยครับ
<coughs> ขอโทษครับคุณผู้ชม มีแรง G บอกไหมครับ
เดี๋ยวนะครับ
แรง G น่าจะอยู่ตรงตรงเรือนไมล์ครับ
ใช่ใช่แรง G อยู่ฝั่งนี้มี
ใช่ไหม มีบอกอยู่
นี่
เฮ้ยผมไม่ได้พูดเล่น ผมพูดจริงๆ มันมีบอกนี่
นี่ไงครับ G-Force
แรง G มีบอกคุณผู้ชมใครดู
จะหลังติดเบาะแค่ไหนมันก็บอกอยู่นะ
ใครดู เอฟ วัน มานี่
<laughs> มีให้หมดนะครับ
กำลังไฮเลยตอนนี้นะครับแบทพีท
นี่ นี่หน้าจอเนี่ยมันสามารถมีลูกเล่นตรงนี้ได้อีกนิดหน่อยนะครับ
เล่นดีมาก
อัตราสิ้นเปลืองในการเดินทางตามทริปต่างๆ อันนี้เป็นเหมือนเป็นสกอร์เป็นคะแนนใช่ไหม
อืมให้คะแนนการขับขี่ได้นะครับ
อ่า อ่า นี่ Navigator เราไม่ต้องละสายตาเรามองตรงนี้ก็ได้ครับ
อืม ใช่ครับ
นี่แล้วก็อ่านมาเป็นรอบเครื่องเหมือนเดิม
อ่า
อ่า
ประมาณนี้เลย เปิดมาก็จะเป็น Mercedes มีแอปพลิเคชันของ Mercedes นะครับ การตั้งค่าตัวรถ
อืม
อ่ะพี่ปอนลองเข้าเกียร์ R ให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
เก่งเกียร์ R เหรอครับ
ปอนเกียร์ R
ปอนเกียร์ R
อ่า พี่ไก่เดินอยู่ <laughs> โอเค
นี
แต่นี้นะครับคุณผู้ชม
่
คันนี้มีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ
รอบคัน
นะครับ ผมก็สามารถเปิดดูได้แบบนี้ รถมันร้องนิดนึงนะ พอดีว่าเราเปิดประตูไว้ด้วยนะครับ
กดอย่างนี้ดีกว่าครับนี่ให้กล้องมันขึ้นมากดนี่
อืม
อ่ารอบคัน
<coughs> ถ้าปกติ
แต่อันนี้ประตูเปิดอยู่มันก็เลยไม่ขึ้นนะ
ใช่ ปกติมันก็จะขึ้นให้รอบคันแบบนี้เลยนะ คุณผู้ชม
ส่วนข้างหน้าติด MOTOR MALL อยู่ครับ
อ่า ติดปลายนิดนึง
อ่า อ่าโอเค
ด้านหลังด้านตัวรถรอบคัน ด้านหน้าเฉพาะตรงนี้ก็ดูได้ หรือว่าตัวบนสุดของเขาก็คือจะเป็นตัวช่วยถอยจอดเข้าซองอัตโนมัตินะครับ
ระบบช่วยจอดใช่ครับ
ตัวนี้ก็ให้มาครบๆเลย คุณผู้ชมที่แจ้งไว้ตอนแรกนะ อืม
สุดยอดเลยครับ
มีตรงไหนอีก
อยากเห็นข้างหลังแล้วค่ะ ตรงเบาะหลังคุณนั่งค่ะ
อ่าโอเค
อืมฮึ
อ่า ตรงนี้เบื้องต้นก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ คล้ายๆกัน <coughs> วิธีการใช้งานไม่ยากนะครับ
โอเค
มาเราไปดูข้างหลังกันดีกว่า
ไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะ ประมาณนี้เลยนะครับกับ จี แอล ซี นะ ก็เป็นเบาะหนังแท้นะโกต้า เอ้ย เบาะหนังแท้เหมือนกันนะคุณผู้ชม สีดำแบบนี้เลยที่วางแขนตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาได้เพื่อเก็บของเพิ่มอีกนิดนึงนะ แล้วก็การวางแก้วน้ำตัวนี้ก็ให้เพิ่มเข้ามาอีกสองแก้วด้วยกันนะครับคุณผู้ชม การนั่งเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันสบายแค่ไหน คันนี้คือรถ เอส ยู วี เนาะ การนั่งเนี่ย legroom ได้
พับเบาะลงนี่ก็คือเก็บของได้เยอะเลยนะคะคุณตัง
headroom ได้ เก็บได้ค่อนข้างเยอะครับ รวมถึงการรองรับ ไอโซฟิตติดตั้งให้น้องๆหนูๆนะครับ ตัวนี้ก็รองรับเช่นกัน รวมถึงด้านบนเนี่ย เมื่อกี้ดั้งด้านหน้า แต่ว่าคุยเพลินไปนิดนึงเนาะ ไม่ได้เปิดให้คุณผู้ชมดู แต่คันเนี้ยมีหลังคาแก้ว panoramic
มีหลังคา เป็นหลังคาแก้วเปิดได้จริงนะคะ
glass roof ด้วยนะคุณผู้ชม
เปิดได้จริงครับ
เปิดได้จริงนะคะ
ก็คือแบ่งเป็นสองตอนชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมตัวนี้ก็จะเปิดโล่งได้อีกที่นึงนะ
อืม
แล้วก็แบ่งข้างหน้าได้แบบชัดเจน พอเป็น Mercedes ที่แบ่งแบบเนี้ยเนาะ เขาก็จะเรียกว่า glass roof นะ อืม จะไม่ใช่
Panoramic Glass Roof เลยครับ
ใช่จะไม่ได้เรียกแค่ sunroof ปกติเนาะ เพราะว่ามันแบ่งเป็นสองตอนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาของด้านหลังเนี่ย ตัวนี้ก็ให้ม่านมาด้วยนะ ม่านปิดด้านหลังแบบนี้เลย
อ๋อ มีม่านให้ด้วย
ก็แบ่งในความ private ได้นะ รวมถึงการป้องกันแสงแดดเนี่ย ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเนาะ ก็บังแดดได้จริง ลำโพง Burmester ก็มีเพิ่มเติมให้ด้านหลัง แล้วก็แอร์ตอนหลังก็มีมาให้
คุณตังมีเอฟซี เยอะเหมือนกัน
จริงเหรอ
คุณตัง
ครับ
คุณกันนายบอกว่าเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปนะคะคุณตัง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ เข้ามาวันไหนลงนัดหมายไว้เลยไหมครับ
ขวัญใจขวัญใจมหาชนครับ
เดี๋ยวเตรียมรถไว้รอ
ทั้งสองคนเลยค่ะ เดี๋ยวไปสรุปด้านหน้ากันดีกว่านะคะ
ขอบ โอเคได้เลยครับ ก็เดี๋ยวไปสรุปคัน จี แอล ซี กันที่ด้านหน้าดีกว่าครับพี่ปอนว่าคันนี้
ได้ครับ
ปีอะไรเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ
เชิญเลยครับ
อ่าลองดูความสวยงามของเขากันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะมาบอกถึงเลขไมล์แล้วก็ปีตัวรถเขานะครับ
ดูรถได้ที่ไหนคะ
เบนซ์มอเตอร์มอลล์ครับผมเราอยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะครับต่อหม้อที่ เจ็ดสิบเจ็ดข้าง
ร้านเปิดทุกวัน
โรงแรมสกายโดม ฝ่ายขายเราเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับคุณผู้ชม search เกิดว่า search Google Map มาศูนย์เบนซ์มอเตอร์มอลล์นะครับก็จะอยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นรัชดาเนี่ยอ่าอันนั้นเป็นที่เก่าเราอ่ะเผื่อไปผิดกันบอกไว้ก่อน <laughs> เรามีสาขาเดียวนะครับอยู่ที่นี่เลย ย้ายมาจากตรงนั้นแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวนะคุณผู้ชม
มีแต่พิมพ์ขอราคาขอราคาแล้วค่ะ
ใช่ครับ อ่ะ
รอราคาแล้ว
ราคา
เริ่มขอราคาแล้ว
รอราคา
อ่ะพี่ปอนแล้วกัน <laughs> พี่ปอนบอกราคาเขาเลย
โอเคครับ คันนี้เป็น Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี Dynamic ซึ่งจริงๆ คันนี้ก็ถือว่าเรียกว่าออปชันยังครบอยู่
ครบ
นะครับ Burmester ได้มา
ครบเต็ม ราคาแก้วได้
ม่านก็ได้มาใช่ออปชันคือคือยังอยู่แล้วก็ได้เบรกด้วยเบรกใหญ่ Mercedes มาอีกนะสามอย่าง
ม่านก็ได้ อ้าว ใช่เบรกใหญ่ด้วย
นะครับ เพราะว่าปีหลังจากนี้จะไม่ค่อยได้ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้คุณผู้ชม
ใช่ อ่ะ ปีนี้รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กิโล ราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท
เท่าไหร่นะคะ
สองล้านสองแสนเก้าหมื่นครับ
สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ
อืมราคาดี
อืม
ออปชั่นครบ
คัน
ค่ะ
อ่า
ใช่ คันนี้มี warranty ของศูนย์เบนซ์มอเตอร์มอลล์ให้นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วเรารับประกันให้เครื่องยนต์เกียร์นะ
รับประกันให้เครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบไฟก็จะมีรับประกันของศูนย์บริการเราให้
อ่า
เพราะว่าเบนซ์มอเตอร์มอลล์เนี่ยเราไม่ได้แค่ซื้อขายรถอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเรายังคงมีศูนย์บริการหลังการขายเราดูแลให้
ขาย
ตลอดเลยนะคุณผู้ชมใครที่ใช้ Mercedes อยู่เนาะแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้ซื้อซื้อขายรถกับเราเนาะก็มาเข้าศูนย์บริการของเราได้นะไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะต่างๆเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์
เข้าได้ทุกคนทุกคนนะ
มีถามเข้ามาเลย
บริการเราก็จะเปิด
ถ้าไม่ซื้อรถที่นี่เข้าบริการรับ
ได้ครับยินดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าต้องแจ้งไว้ก่อนนะคุณผู้ชมว่าศูนย์บริการเราเนี่ยจะไม่เหมือนฝ่ายขายศูนย์บริการเราจะเปิดวันที่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้นนะครับวัน
อื่นได้
ใช่ครับ
อาทิตย์โทรเข้ามาอาจจะต้องขออภัยด้วยอาจจะไม่มีทีมงานคอยรับสายนะครับเราเปิดแค่จันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับแต่ถ้าเป็นฝ่ายขายเนี่ยโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันเรื่องรถเนี่ยยินดีมากๆเลยครับคอยรับสายอยู่ตลอดเวลานะครับเปิดทุกวันเลยโอเค
ใช่ เปิดทุกวัน อ่ะโอเค
สองคันนี้นะครับก็เอาใจคนที่ชอบสีขาว เครื่องยนต์ดีเซลชอบไมล์ไม่เยอะ แล้วก็ปีใหม่ๆ โอ้โหสองคันเนี่ย ค่อนข้างตอบโจทย์คุณผู้ชมนะ
ใช่
อืม
ครับ
ดีเซลทั้งคู่ประหยัดน้ำมันค่ะ
ดีเซลทั้งคู่ประหยัดทั้งคู่
สองแบบสองสไตล์
สองแบบสองสไตล์ใช่ครับ
ใช่
อ่ะทีมซีดานฝั่งนี้ได้เลย หรือว่าทีม เอส ยู วี มาฝั่งนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใคร ที่รู้สึกว่าเอ้ยมีคันอื่นอีกไหมนี่คือเป็นแค่บางส่วนของ
มี
Benz MOTOR MALL นะเพราะว่าเรายังคงมีสต็อกค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ทั้งด้านหลังด้านข้างด้านหน้านะครับคุณผู้ชมหารุ่นไหนอยู่ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมก็จะคอยมีทีมงานแน่นอนพี่แอดมินคอยตอบปัญหาตรงนี้ให้นะครับโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับก่อนที่เราจะจากลากันไปวันนี้
ใช่ครับ
ไม่มีแล้วค่ะวันนี้คุณตังคุณปอนให้ข้อมูลครบมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี คุณตังนี่เยอะมากเลยนะคะเนี่ยไปจ้างมาหรือเปล่าเนี่ย
คุณเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วนะ
เอ๊ ผมไปทำอะไรมาวะ
แปลว่ามาบ่อยเห็นหน้าไลฟ์บ่อยไง
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ผมที่ปรึกษาการขายจาก Benz MOTOR MALL นะครับผมตั้งแล้วก็พี่ปอนนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวคุณผู้ชมลาไปก่อนนะและสัปดาห์หน้าเราก็จะมาพบกันอีกทีวันจันทร์นะครับซึ่งวันจันทร์เนี่ยสำหรับใครที่รอ
วันจันทร์ใช่ครับ
ซี อี โอ ของเราคุณเน้งนะครับมาไลฟ์สดพาชมรถใหม่ก็ต้องรอคอยกันวันจันทร์นะวันจันทร์ก็จะเป็นคุณเน้งคิวคุณเน้งมาไลฟ์กันโอเควันนี้นะครับขอบคุณผู้ชมมากเลยที่เข้ามาดูแล้วก็ใครที่กดติดตามก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้เบนซ์มอเตอร์มอลต้องขอตัวคุณผู้ชมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับเดี๋ยวรอชมกัน
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ